ครับอาร์มเกษตรยนต์ครับวันนี้เดี๋ยวผมอัปเดต อุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถในร้านให้ชมนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สาม เจ็ด ห้า ห้า เก้า สอง นะครับอาร์มเกษตรยนต์ครับผมสำหรับผานบุกเบิกนะครับผานบุกเบิกถ้าไซส์รถไม่เกินยี่สิบแรงนะครับ ไม่เกินยี่สิบแรงไม่ว่าจะเป็นพันสามพันสี่ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ครับนี่ครับพันสามพันสี่พันสี่ก็จะอยู่ แปดพันห้าร้อย นะครับ ครับสำหรับพันห้านะครับพันห้าก็ ใส่รถไถไม่เกินสามสิบแรงอย่างตัวนี้ก็ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ อย่างตาช้างมีคาดให้ด้วยลูกปืนเช็คแล้วนะครับบูทอัดให้แล้วตัวนี้ก็เป็นตาช้างนะครับใส่ไม่เกินสามสิบสองแรงอย่างตัวนี้ก็อยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับของช้างนะครับ ตัวนี้ตาช้างเหมือนกันนะครับตาช้างเหมือนกัน อยู่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทของช้างนะครับ นี่ตาช้างเหมือนกันนะครับอันนี้ใส่ไม่เกินสี่สิบแรงนะครับผันหกใบยี่สิบสองใบยังเต็มอยู่เก่าเก็บนะครับลูกปืนแน่นใบเต็ม ตัวนี้อยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นี่ก็เป็นผันห้าครับห้าแต่ว่าจะเป็นช่วงยาวนะใส่ไม่เกินสี่สิบแรงนะครับผันห้าช่วงยาวตัวนี้ก็อยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับนี่ติดจองแล้วนะครับผานยกล่อง ผานยกล่องนะครับใส่ สามสิบถึงห้าสิบ แรงตัวนี้อยู่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ <coughs> แล้วก็จะมาดูในส่วนของผานบุกเบิกนะครับผานบุกเบิก ครับผานบุกเบิกก็มีหลายตัวนะครับผานขุดมันของช่างคิดตัวนี้สวยนะครับลูกค้าใช้ไป สามสี่ไร่เองนะครับดูครับยังสวยกิ๊บอยู่เลยนะครับสติกเกอร์อยู่ครบสี เงาวับ นะครับสลักครบ ขาตั้งครบนี่ ครับสวยเลยนะครับตัวนี้สวย ครับ ใส่ไม่เกินห้าสิบแรงครับตัวนี้นะครับ อ่าหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทสวยๆนะครับ นี่ตาช้าง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทสวยๆใบเต็มนะครับ พันสามใบยี่สิบสอง นี่ก็สามใบยี่สิบสองโค้งสี่ครับ อันนี้ผมเปลี่ยนใบใหม่ให้นะครับนี่ใบใหม่ใบใหม่ใบใหม่นะครับตัวนี้ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับสวยๆ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทใบใหม่นะ นี่ก็ตาช้างใบเต็มเหมือนกันนะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับนี่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับพันสาม อันนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับพันสามใบยี่สิบสองนิ้วนี่เหลือสองกระทู้ เก้าพันห้าร้อย นี่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ พันสามใบยี่สิบสอง นี่ หมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับพันสามใบยี่สิบสองโค้งสี่ ผ่านยกล่อง แปดพันห้าร้อย ครับผมครับรับเองรถได้นะ โรตารี่โรตารี่ปั่นกลาง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เก่าญี่ปุ่นไม่เคยใช้งานในไทยนี่ผันสาม หมื่นสี่พันห้าร้อย ครับนี่ก็แปดพันห้าโรตารี่ตัวนี้พร้อมยอยนะครับโรตารี่พร้อมยอย นี้โซ่ขาดนะครับ ตัวนี้โซ่ขาด สี่พันห้าร้อย บาทโรตารี่ตัวนี้โซ่ขาดนะ สี่พันห้าร้อย บาท แต่ยอยมีครบเลยนะครับ ก็ซื้อโซ่มาใส่เอานะครับ ตัวนี้ยอยมีครึ่งเดียวลูกปืนฝั่งนู้นแตกก็ สี่พันห้าร้อย บาทเหมือนกัน นี่เก่าญี่ปุ่นโรตารี่เก่าญี่ปุ่น อ่าเมตรยี่สิบนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ เมตรยี่สิบพร้อมยอยนะครับ นี้ระบบปากนกแก้วห้าพันห้าร้อย นะครับ นี่ก็ห้าพันห้าร้อยนี่ก็ห้าพันห้าร้อยเป็นปากนกแก้วเราต้องไปแปลงนะครับ อันนี้ เป็นปั่นกลาง นะครับ ตัวนี้ก็พร้อมยอยเหมือนกัน ตัวนี้เอาไปเก้าพันห้าพอ นะครับ ใบเหลือไม่เยอะ นี่หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ ของอิซากิอ่ะผมฝากด้วยครับ ใครที่สนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถมือสองนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ อาร์มเกษตรยนต์ครับ